สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง เช้าบ่ายนะคะทุกคนวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะวันอังคาร ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูด แยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยนะคะทุกคนก็ รอดูเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิป นะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวันแต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกคนคะก่อนอื่นนะคะทุกคนเราไปดูวันที่ยี่สิบสี่ก่อนว่าเข้าหรือหลุดพี่น้องคะคำ แอดมินกันลืมคำนวณพี่น้องคะลืมคำนวณเลขไว้นะคะทุกคนว่าเด่นเข้าตัวไหนเนาะค่ะทุกคนค่ะ โอ้ยเนาะพี่น้องแต่ละมือแต่ละเดย์ ทุกคนมาดูวันที่ยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบสี่จะให้เด่นรอบเช้าสองและหนึ่งเด่นรอบบ่ายหนึ่งและศูนย์รอบเช้ามาแปด แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ เด่นมาสองเข้าคู่สองแปด แปด สองแล้วก็คู่ตัวเด่นหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันรอบเช้ามาสองรอบบ่ายจะให้เด่นหนึ่งและศูนย์มาหนึ่ง หก หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่งมาสองเด้งกับ เอฟ ซี ขาใจจับคู่หลุดมิดจัดพี่น้องหกหนึ่งกับสามหนึ่งไม่ได้จับให้จับได้หนึ่งสี่กับหนึ่งเจ็ด นะคะทุกคนขาเอา ไปต่อพี่น้องรุ่นต่อค่ะพี่น้องขารอบบ่ายเลขเด่นประจำวันหลุดนะคะทุกคนลุ้นต่อวันที่ยี่สิบห้าเฮงๆปังๆเหมือนเดิมนะคะถ้าชอบ วันที่ยี่สิบห้าจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นอยู่ที่เก้าและแปดนะคะรอบเช้ามาดูคู่ความน่าจะเป็น เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สาม เก้า เก้า สอง สอง เก้า เก้า แปด แปด เก้า เก้า ห้า ห้า เก้า แปดค่ะ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด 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 สาม สาม แปด แปด สอง สอง แปด แปด สี่ สี่ แปด เด่นรอบบ่ายอยู่ที่หนึ่งและศูนย์ค่ะทุกคนหนึ่งนะคะหนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ค่ะศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์สอง สองศูนย์ ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ นะคะ เอฟ ซี ค่ะประมาณนี้ค่ะ เรามาดูคู่ตัวเด่นค่ะ เก้าแปดหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าแปดแปดเก้า แปดค่ะ แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดศูนย์ศูนย์แปด หนึ่งกับศูนย์รอบบ่าย หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ค่ะ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์ นะคะ เอฟ ซี ขานี่ก็คือ คู่ตัวเด่นนะคะทุกคนระหว่าง เด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกทุกคู่ นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวัน อังคารอยู่ที่สามกับแปด เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสาม เลขสามกับเลขแปดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่เก้าและแปด เด่นประจำวันอยู่ที่สามและแปด เป็นเก้าสามสามเก้า เก้าแปดแปดเก้า ติดคู่ตัวเด่นเก้าแปดแปดเก้า แปดค่ะ แปดสามสามแปด แปดแปด ติดเลขเด่นประจำวัน แปดสามสามแปด นะคะ หนึ่งกับศูนย์รอบบ่ายและหนึ่งกับและสามกับแปดเป็นหนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ติดคู่ตัวเด่นหนึ่งแปดแปดหนึ่ง ศูนย์ค่ะ ศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์ ติดคู่ตัวเด่นศูนย์แปดแปดศูนย์ นะคะ เอฟ ซี ค่ะ เป็นจังใดพี่น้องมีคู่ไหนชอบไหมคะ ชอบตามได้เหมือนเดิม ไม่ชอบเลื่อนผ่านเด้อพี่น้อง สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งนะคะ ทุกคนวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันอังคาร ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ใจขอขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะ โชคโชคมันมันสุขุสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ